กูงง บอกว่าไม่เคยพูดถึงกู ไม่เคยกล่าวถึงหรือพูดถึงบุคคลดังกล่าวเลยเพราะเขาไม่ดีพอที่ผมจะพูดถึง ศีลไม่เสมอกับผมเงียบครับผมเลยเงียบ อะไรที่มึงไปร้องกองปราบล่ะนั่นเรียกว่าเงียบเหรอ ออกไปด่ากูนั่นเรียกว่าเงียบเหรอ ออกไปร้องกองปราบเรียกนักข่าวมานั่นเรียกว่าเงียบเหรอไม่พูดถึงกูเหรอด่ากูว่าไอ้คนตื่นธรรม เนี่ยนะเงียบ บอกว่าศีลไม่เสมอกับกูแต่ออกไปด่ากูฉ่ำร้องเรียนกูฉ่ำกล่าวโทษกูฉ่ำเนี่ยนะบอกว่าไม่อยากจะยุ่งกับกู กูงง กูงง แล้ววันนั้นเป็นคนให้สัมภาษณ์นักข่าวเอง พูดว่าอะไร พูดว่าจะไม่ให้กูได้สมตามความปรารถนา กูอยากบวชจะไม่ให้กูสมตามความปรารถนาเป็นคนพูดเองแท้ๆ แต่วันนี้กลับมาคอมเมนต์ว่าศีลกูกับมันไม่เสมอกัน ไม่ให้ค่าไม่พูดถึง ไม่เคยพูดถึงกูแปลกทั้งที่ตัวเองเป็นคนแถลงข่าวเองทั้งหมด แล้วที่กูติดคดีอยู่ตอนนี้ก็ใครเป็นคนร้องล่ะ แปลกอ่ะ งง ศีลไม่เสมอว่ะ ก็ไม่เสมอจริงๆแหละ เขาให้สัมภาษณ์ที่ไหนคะ กองปราบไง มึงไปอยู่ไหนมาเนี่ยลองไปฟังสิ ใครมีวิดีโอวะเดี๋ยวกูจะมาเปิดให้ดู ใครจะเห็นชัดสุดวะเปรี้ยวเหรอ ลองไปหาวิดีโอสมัยที่ออกข่าวอะ ที่เขาไปให้สัมภาษณ์กลางสื่ออะที่พูดถึงกูลองไปดูหน่อย เขาบอกไม่ให้ค่ากูอะลองไปดูซิเขาทำอะไรกูไว้บ้าง ไปดูมาให้หน่อยเดี๋ยวกูจะมาเปิดโชว์ ปากบอกไม่เคยพูดถึงกูอ่ะไปดูซินะใครพูด กูก็อยากจะรู้เหมือนกัน แล้วบอกว่าไม่เคยห้ามกูบวชลองไปดูซิที่เขาพูดว่าจะไม่ให้กูสำเร็จตามความปรารถนาลองไปดูหน่อย เรื่องอะไร ลองไปดูซิใครเป็นคนพูดเอ่ย เอาอะไรมาส่งจ๊ะ เทเลย เขาน่าจะหมายที่อาจารย์อ่านข่าวตอนไหน สัมภาษณ์ล่าสุดเหรอคะ กูก็ไม่รู้คือกูอ่ะ ไม่ได้พูดถึงใคร อย่างกรณีเรื่องกูบอกว่าใครฟ้องใครที่ใส่ร้ายกูเรื่องเงินบริจาค กูไม่ได้พูดถึงเขาเลยทำไมถึงชอบคิดว่ากูพูด มึงว่าโลกเป็นโรคประสาทปะล่ะ กูไม่ได้พูดถึงเลย พวกมึงก็เป็นพยานให้กูได้ว่ากูให้แคปหน้าจอใคร ทุกคนมีปากมีพยานหมดมีหลักฐานหมดแต่ทำไมคิดว่าเป็นกูวะกูงง เอ้ยทำไมคิดว่าเป็นเขา กูบอกหมดใครมากูบอกแอดมินแคปเลยแคปเลยทุกคนก็เห็น แต่ทำไมยังคิดว่าเป็นเขาอีกวะกูงง กูไม่ได้มีเจตนาแม้แต่นิดเดียวกูก็ไม่ได้คิดถึงเพราะกูบอกแล้วว่ากูจะจบ กูงง หลอน เขาสำคัญตัวเองหรือเปล่าก็ใช่ไง สำคัญตัวเองไง เล่นกันอยู่สองคนเหมือนเล่นขายของอ่ะ ไม่มีใครคุยด้วยคุยกันอยู่สองคน ตัวพี่ฟ้องตัวน้องตัวน้องฟ้องตัวพี่ฟ้องกันไปฟ้องกันมา คุยถึงใครเอ่ยถึงกู และอย่าพูด หลักฐานมีอย่าพูดว่าไม่ให้ค่ากู แคป TikTok ตอนกูเรียก หลาเลยชื่อมึงหลาเลย แล้วก็ส่งไปให้อีกคนหนึ่งโพสต์ ชื่อมึงขึ้นหลาเลยจ้า ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ มึงเป็นคนแคปหน้าจอส่งเขาจ้า อีตัวพี่ส่งตัวน้องอีตัวน้องไปโพสต์ ชื่อหลาเลยจ้าทนายตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เป็นคนแคปส่งมาให้ ว่ากูพูดถึงใคร แล้วเอาไปโพสต์อีกคนหนึ่ง ไม่กล้าโพสต์เองแต่ TikTok ใครเอ่ย TikTok ผู้ชาย กูจะรู้ว่า ชื่อขึ้นหลาเลย แต่บอกไม่สนใจกูไม่ให้ค่ากูงงมาก ชื่อขึ้นหลาเลย TikTok ชื่อทนายตึ๊ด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 ผู้ชาย ขึ้นหลาเลยจ้าแต่บอกไม่สนใจกู แคปไปฟ้องอีตัวน้องอีตัวน้องเอาไปโพสต์ ปากไม่ตรงกับใจ คิดถึงกูก็บอก เก็บเงินเลย คิดถึงกูก็บอกเถอะ ปกติออกบิลแบบนี้เหรอ เอ๊ะตอนหลังต้องออกบิลใหม่นะออกบิลแบบนี้มันใช้ไม่ได้ เดี๋ยวให้เขาติดต่อประสานไปเนาะ
เอาเงินทอนมาด้วย
ไม่เป็นไรเอาไปเลยนะจ๊ะขอบคุณมากเลย แอดมินใครว่างนะหาให้อาจารย์หน่อย คลิปวิดีโอสมัยที่อาจารย์โดนร้องที่กองปราบอะ ทนายใหญ่ท่านหนึ่งเขาไปร้องอะ ไปหามาให้หน่อยทุกคลิปที่เขาให้สัมภาษณ์นักข่าวไปเอามา เดี๋ยวกูจะบอกให้ว่าตรงไหนที่เขาบอกว่า ไม่ขวางให้บวชแล้วบอกว่าอนุโมทนากับกูอะไปดู ใกล้เข้าคุกแล้วพวกโกงเงินบริจาค ใครอ่ะ แน่จริงมึงเอ่ยให้ชัดสิว่าใคร กูจะได้แคปไปฟ้องได้ เก่งๆหน่อย ถ้ามึงจะพูดขนาดนี้แล้วมั่นใจตัวเองนิดนึง ว่ามึงมั่นใจจริงว่าจะเอากูเข้าคุกได้ พูดเลยว่ากู พูดเลย เขาพยายามปั่นให้อาจารย์พูดถึงเขาไว้ได้กูไม่ได้พูดถึงเขานะ กูพูดถึงผู้ชายกูไม่ได้พูดถึงผู้หญิง ผู้หญิงนะกูเลิกพูดถึงแล้วแล้วกูเคยพูดแล้วว่ากูจะไม่พูดถึง กูก็จะไม่พูดถึงจริงๆเขาอยากจะปั่นอะไรเชิญ แล้วกูรออยู่นะ กูรอ อย่างท้าทาย คดีที่บอกว่ากล่าวโทษกูอยู่อ่ะ ช่วยจัดให้กูหน่อยกูรอ ถ้ามันมีมูลจริงกูผิดจริงกูหมิ่นประมาทจริงพากูขึ้นศาลหน่อยกูอยากขึ้น กูกลัวว่าจะพากูขึ้นได้แค่ศาลพระภูมิ พากูขึ้นหน่อยกูอยากขึ้น อย่าเพิ่งให้เรื่องจบ มันไม่สนุก ศาลเดียวที่กูกลัวคือศาลไคฟง กูกลัวเครื่องประหารหัวสุนัข เพราะกูเป็นสามัญชน กูกลัวหัวเครื่องประหารหัวสุนัขกูกลัวแค่นั้นแหละอย่างอื่นกูไม่กลัว กูท้า ทำให้กูดูหน่อย เอากูขึ้นศาลให้ได้ แล้วเรื่อง เงินบริจาคอ่ะ คนสามารถตั้งข้อสังเกตได้ ไม่ได้ผิดอะไร ตั้งได้ แต่อย่าใส่ร้ายแค่นั้นเอง ถ้าใส่ร้ายกูฟ้อง แล้วกูเนี่ยไปชี้แจงในรายการโหนกระแสแล้ว แล้วใบอนุโมทนาบัตรวัดกูก็มี เงินกูโอนตรงเข้าวัดก็มี เพราะฉะนั้นกูไม่ได้เอาเงินสดไปถวายหลวงพ่อ ฟังจากปากกูนะจ๊ะ กูไม่ได้เอาเงินสดไปถวายหลวงพ่อ กูเอาเงินไปถวายวัด และวัดออกใบอนุโมทนาบัตรตรงกับยอดที่โอนเข้ากับบัญชีวัดเป๊ะ ดังนั้นเรื่องนี้ไม่ผิดกฎหมาย แม้หลวงพ่อจะเอาเงินไปทำอะไร ถ้าออกในนามวัดคนที่ผิดคือหลวงพ่อไม่ใช่กู กูแค่ถวายวัด เพราะฉะนั้นวัดจะเอาไปทำอะไรไม่เกี่ยวกับกูเพราะกูได้ถวายจบเรียบร้อยแล้วจะเอากฎหมายอะไรมาจัดการกู แล้วทำไมกูต้องคืนเงินบริจาคเพราะเงินบริจาคไม่ใช่เงินกู กูไม่ได้รับบริจาคเพื่อกู กูรับบริจาคเพื่อวัดพระบาทน้ำพุ แล้วกูประกาศชัดเจนว่ากูโอนเงินเข้าวัดพระบาทน้ำพุ แต่จะปั่นให้เป็นกระแส รายการจะได้เชิญไปออก เพราะจะเล่นกู แต่ ไม่มีใครสนใจ มึงไม่ได้อยู่ในกระแส ไม่ต้องพูด พูดไปก็ไม่มีใครให้ค่า อยากออกรายการทีวีแหละดูทรง ไม่ได้ออกมานานไง เหงา เลยพยายามปั่นกรณีกูรับเงินบริจาค ขอโทษนะกูไปดีแคลร์ตัวเองในรายการโหนกระแสมาแล้ว หลักฐานกูก็มีทุกอย่าง ขอโทษด้วยนะจ๊ะที่ทำให้เธอสำเร็จตามความปรารถนาไม่ได้ เพราะตอนนี้แสงเขาหันไปหาหมอบีเขาไม่ได้หันมาหากู แต่ปั่นกระแสหมอบีไม่ได้เพราะเขาไม่ได้มีปัญหากัน ก็เลยมาปั่นกูแทนหวังว่ากูจะโดนเล่นเรื่องเงินบริจาคแล้วก็มีการบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนมาตรวจสอบบัญชีกู มาจ้ามาจ้า เดี๋ยวจะดึง statement ให้นะเดี๋ยวดึงรอเลย อยากได้ statement เดือนไหนถึงเดือนไหนเดี๋ยวไปขอรอไว้เลยจ้า ไม่ต้องกังวล จริงๆไม่ต้องขอก็ได้เดี๋ยวไปปริ้นไว้ให้เลยเพราะว่ามีอยู่แล้วหลักฐานทุกอย่างชัดเจน แอดมินจ๋า กรุณาไปเตรียมตัวดึง statement จากบ้านฟ้า ที่เราไปบริจาคให้กับหลวงพ่ออลงกต ไปดึงไว้นะ แล้วเตรียมตัวพรุ่งนี้เข้ามาปริ้นที่นี่ แต่จริงๆแล้วเหมือนจะมีอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะถ้าปริ้นไว้แล้วก็มีแต่ถ้าไม่มี เดี๋ยวใช้ไฟล์แล้วเดี๋ยวกูปริ้นออกมาเลย รอตรวจสอบ รอเลย มาเร็วๆนะ รอให้เข้ามาดู statement อยู่อยากมากเลยกูชอบมากเลยเวลาคนเข้ามาตรวจสอบอ่ะกูชอบ กูชอบมากเลยมากันเยอะๆมาทีเดียว มาเลย แล้วตรวจเลยตรวจเอกสารเอาเอกสารห่อไปเลย กูชอบ เพราะเวลาไม่มีอะไรอ่ะแล้วก็ตีจดหมายมาว่ากูบริสุทธิ์ไม่มีปัญหาอะไรกูชอบมันคลีนดี กูไม่ชอบให้คนแบบว่ามานั่งเต้าข่าวอ่ะมึงเต้าข่าวจริงไหม ถึงวัดจริงหรือเปล่า ระวังนะจะมีคนไปตรวจสอบบัญชีเงินถึงวัดจริงไหมทุกบาททุกสตางค์จริงหรือเปล่า ไม่โอเคอ่ะกูชอบแบบตรวจสอบอ่ะ มาเลย บัญชีธนาคารรออยู่รอ มานี่มานี่ กูส่งให้มึงก็ได้ถ้าอยากดูอ่ะ เป็นนักกฎหมายอยู่แล้วนี่ จะได้รู้ว่ากูผิดหรือเปล่า จะได้ไม่ต้องมานั่งเต้าข่าว กูส่งให้ได้นะ statement กูมี ใบอนุโมทนากูมีสลิปการโอนเงินกูมีแล้วกูก็เอาไปโชว์ในรายการโหนกระแสแล้ววันนั้น ก็เดี๋ยวกูส่งให้ส่วนตัวก็ได้ สายตาไม่ดีไงประเด็นแคปไม่ทัน ก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมตรวจสอบเองไม่ได้สายตาไม่ดีแก่แล้ว เข้าใจแหละมาสักทีหนึ่งเถอะคนจะตรวจสอบกูเห็นจะตรวจสอบกูตั้งแต่ตอนนู้นละ ตั้งแต่อีเพจดังใส่ร้ายกูตอนนั้นอะเรื่องเงินบริจาคเอาไปจ่ายค่ากรมบังคับคดีน่ะจนทุกวันนี้เคลียร์หมดแล้วจนกูล้มละลายแล้วเนี่ยกูยังไม่เห็นมีใครมาตรวจสอบกูเลยเนี่ย จนกูปลดคดีล้มละลายแล้วเนี่ยกูยังนั่งคอยอยู่ที่บ้านไม่เห็นมีใครมาหากูสักคน รอ อย่ามาหาว่ากูท้าทายนะเพราะกูท้าทาย กูท้าเลย ถ้ากูผิดกูไม่กล้าหรอกกูจะเงียบ แต่กูไม่ผิดไงกูเลยไม่เคยเงียบแล้วกูฉาฉานทุกเม็ด กูฉาฉานทุกเม็ดไม่ต้องปั่น ปั่นไม่ขึ้นจ้ะ ปั่นไปก็ไม่มีใครใส่ใจมึงจ้ะ ไม่มีนักข่าวก็ไม่ไปหามึงหรอกเพราะเขารู้ว่ากูบริสุทธิ์ มีมึงคนเดียวนั่นแหละจ้ะที่ไม่รู้ หรือรู้แต่พยายามแกล้งไม่รู้เพราะอยากจะมีกระแสกับเขาบ้างไง เอากูสักที รอ รอมานานละ รู้แต่ยอมรับไม่ได้ก็ต้องทำใจเหรอเนาะมึงยอมรับไม่ได้เองอะจะมาโวยวายอะไรใส่กูก็มึงในเมื่อมึงยอมรับไม่ได้ กูว่าสงสัยกูต้องโพสต์ซ้ำอีกรอบหนึ่งมั้งเนี่ย ไม่เป็นไรใจเย็นเดี๋ยวกูเตรียมเอกสารให้และเดี๋ยวกูโพสต์ซ้ำอีกรอบหนึ่งจะได้ตรวจสอบเอกสารหลักฐานกันได้อย่างชัดเจน ความอิจฉาริษยามันท่วมทุ่งหมดแล้ว คนที่เขาบอกมึงจำไว้นะมึงฟังคำพูดกูนะ คนที่เขาพูดว่าไม่ให้ค่า ไม่ให้ความสำคัญ เพราะศีลไม่เสมอกัน อันเนี้ยเป็นประโยคที่เขานั่งติดตามดูกูเลยจ้ะ คนที่พูดประโยคแบบเนี้ยคือนั่งเฝ้าดูไลฟ์สดกูตลอด24ชั่วโมง จำไว้ใครพูดกับมึงแบบนี้ไม่ค่ามาหรอกอีกคนสันดานแบบนั้นน่ะศีลไม่เสมอกูหรอกกูไม่ลดตัวเราไปยุ่งกับมันหรอกอีพวกนี้เฝ้าโทรศัพท์เลยจ้ะกูบอกให้ มันตอแหล มึงอย่าไปเชื่ออีพวกนี้ FC ตัวยง รู้ทุกเรื่อง กูบอกเลย รู้หมดมึงไปไหนทำอะไรพูดถึงเขายังไงรู้ตั้งแต่ต้นยันจบ ไม่มีไม่รู้รู้ทุกเรื่อง แต่บอกไม่ให้ค่าไม่ให้ความสำคัญจะไปพูดถึงเขาทำไมศีลไม่เสมอกัน ไม่ให้ค่าหรอกไม่ให้ความสำคัญหรอกแต่รู้การเคลื่อนไหวทุกเรื่อง แต่บอกว่าไม่ให้ค่า กูรู้นะ ว่ามึงพูดถึงกูตลอด กูรู้ เพราะคนที่มึงไปพูดกับเขาอ่ะเขามาพูดให้กูฟัง กูรู้ มึงบอกว่าไม่ให้ค่ากูแต่ไปพูดถึงกูตลอด กูรู้จ้ะ มึงกูคนดัง กูเจอใครเขาก็เล่าอะไรให้กูฟังหมดแหละ กูรู้ มึงพูดอะไรถึงกูยังไงกูรู้หมด แต่กูขี้เกียจพูด กูไม่ได้โง่กูฉลาด ศีลห้าเขาให้ถือไม่ได้บังคับแล้วทำไมอะครับ ผมต้องถูกดำเนินคดีเรื่องไม่เป็นเรื่อง คืออะไรวะกูงง แม่เสียดายนะวันนั้น จริงๆน่าจะใส่ร้ายกูซะก่อน เรื่องที่จะเกิดขึ้นนะกูจะได้เตรียมหลักฐาน ไปยื่นในรายการโหนกระแสว่ากูไม่ได้เกี่ยวข้อง จะได้ตบหน้าอีพวกที่ใส่ร้ายกูเก่งๆกูจะได้หอบเอาทุกอย่างที่กูมีเอกสารทุกอย่างที่กูโอนเข้าวัด ไปตบหน้าซะฉากใหญ่ อาจารย์คะถ้าเราตายจิตเราจะเกิดในทันทีเหรอคะคุณกิ๊กพูดในรายการโหนกระแสถูกต้องจ้ะ เดี๋ยวก็มีคนตัดเอาไปลงครับอาจารย์ไปเลยจ้ายินดี ยินดีปีดา เม นี่ เห็นมานี่ มา มา เม